มีอะไรนะ Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราอาจจะย้อนเวลากลับไปสักหน่อย กับเกมเกมนี้ Adventure Island 2 ถ้าพูดถึงเกมในวัยเด็กทั้งสนุกทั้งหัวร้อน Adventure Island 2 คือหนึ่งในเกมนั้นแน่นอนครับ เกมนี้อาจจะเป็นภาคต่อจากซีรีส์ผจญภัยสุดคลาสสิก ที่เราอาจจะได้เล่นเป็น Master เกนจิน ออกเดินทางตามหาแฟนสาวที่โดนมังกรลักพาตัวไป แต่นี่ไม่ใช่ภารกิจธรรมดา เพราะเรายังต้องเผชิญกับไดโนเสาร์ อุปสรรคร้ายๆ กับดักสุดแสบ วันนี้เราจะพากันย้อนกลับไปดูใน Genjin Adventure Island 2 ทำไมถึงกลายเป็นเกมในดวงใจของใครหลายๆคน ภาคแรกของ Adventure Island 2 เปิดตัวในปี 1986 โดยเป็นเกมแนวแพลตฟอร์ม คล้ายๆกับ Mario แต่มีจุดเด่นที่ต้องวิ่งไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้พลังหมด พอมาภาค 2 ซึ่งออกในปี 1991 บนเครื่อง Famicom หรือ NES ก็มีการอัปเกรดเยอะมาก จุดเด่นที่เพิ่มเข้ามาในภาคนี้ คือเลือกฉากได้แบบ Map World มีสัตว์ให้ขี่ถึง 4 แบบ เก็บอาวุธก่อนเริ่มฉากได้ บอสไฟท์ที่มีหลากหลาย เปิดเกมมาด้วยเนื้อเรื่องง่ายๆ คือแฟนสาวของเราที่ชื่อทีน่าโดนจับไปอีกแล้ว แต่คราวนี้มีไดโนเสาร์กับกองทัพปีศาจเป็นคู่ต่อกร Adventure Island ยังคงคอนเซปต์วิ่งไปข้างหน้า เก็บผลไม้ หลบหลีกกับดัก และห้ามหยุดนานเพราะพลังจะลดลง เรามีแค่ขวานหรือมุมแมลงในการต่อสู้ เริ่มมามือเปล่า ต้องตีไข่เก็บของให้ได้ก่อน สัตว์ขี่ในภาคนี้ ตัวสีแดง ยิงไฟ เรียกว่า Fire Dino น้ำเงินว่ายน้ำ Swimming Dino เขียวกระโดดสูง Jumping Dino สีม่วงบินได้ Flying Dino จุดเปลี่ยนของเกมนี้คือการได้เลือกไดโนเสาร์ให้เหมาะกับฉาก เช่นด่านน้ำจะต้องใช้ตัวว่ายน้ำ ด่านหินจะต้องใช้ตัวกระโดด ถ้าเลือกผิดอาจจะผ่านฉากนั้นไม่ได้เลย ระบบอื่นที่น่าสนใจ มีไข่ลับ วาร์ปข้ามด่าน เก็บกุญแจเข้า bonus stage เกมนี้มีทั้งหมด 8 ด่าน โดยแต่ละด่านจะแบ่งออกเป็น 3-4 ด่านย่อย ธีมก็มีทั้งป่า ถ้ำ น้ำแข็ง ใต้น้ำ ภูเขาไฟ และปราสาท ฉากแรกเป็นป่าเขตร้อน เรียนรู้การใช้ไดโนเสาร์ ฉากน้ำใช้ตัวว่ายน้ำดำน้ำเก็บผลไม้ ฉากบอสเจอเจ้านกพ่นไฟต้องหาจังหวะหลบให้ดีๆ ความยากของเกมนี้ไม่ใช่แค่ฉากครับ แต่มาจากตายแล้วเริ่มฉากใหม่ เริ่มใหม่ทั้งหมด ถ้าตายหมดไดโนเสาร์ก็จะไม่มีตัวช่วยเลย บางฉากมีด่านลับ ต้องเล่นหลายๆรอบจนกว่าจะหาเจอ Adventure Island 2 แม้จะเป็นเกมที่ยาก แต่ภาคนี้ก็ได้รับคำชมมหาศาล เพราะว่าดนตรีเพราะมาก ธีมป่า บอส โบนัส การออกแบบฉากมีความสร้างสรรค์ ระบบสัตว์ทำให้เกมมีความหลากหลายมากขึ้น บาลานซ์ระหว่างแอคชั่นกับการวางแผนดีมาก เกมยาวแต่ไม่รู้สึกน่าเบื่อเลย และที่สำคัญที่สุดคือความคลาสสิกที่เกมรุ่นใหม่แทบไม่มีแล้ว การตายแล้วเริ่มใหม่ มันทำให้เรากลับมาแก้มือได้เรื่อยๆ Genjin Adventure Island เคยทำในเวอร์ชันอื่นๆ บนเกมบอย ล่าสุดมีการ port ไปลงในเครื่อง Y และแม้ปัจจุบันซีรีส์นี้จะเงียบไป แต่แฟนๆ ก็ยังทำ ROM hack หรือรีเมคเล่นกันอยู่ ใครอยากหามาเล่น ลองหา ROM ของเครื่อง Famicom หรือเล่นผ่าน Emulator ได้เลยครับ Adventure Island 2 คือหนึ่งในเกมที่ท้าทายที่สุดแห่งยุค Famicom ทั้งยาก ทั้งสนุก ทั้งน่าจดจำ ใครที่เคยเล่นเล่าความประทับใจไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ในยุคเกม 90 กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ จากช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ